จากพิษณุโลกนะครับ เมืองสองแควนะครับ ส่งเหรียญมาขายกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าตีนับเอาเลยนะครับ ตีนับเอาเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้มานับเอาหน้างานแบบนี้ ก็ยินดีนะครับ ตีก็จะชี้แจงไปก่อนนะครับ ว่าราคาประมาณการที่เท่าไหร่นะครับ ราคาประมาณการที่เท่าไหร่นะครับ ที่สำคัญนะครับ ควรจะนะครับ เพื่อนๆควรจะนะครับ ใส่เลขที่บัญชีมาให้ด้วยนะครับ จะเป็นการรวดเร็วในการชำระเงินให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าเลขที่บัญชีนะครับ ใส่มาให้หรือเปล่า ไม่นะครับ ไม่เป็นไร ไม่ใส่มาไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตีจะโทรกลับตามหน้ากล่องเลยนะครับ แต่ถ้าใส่มาก็จะดีมากๆนะครับ เรามาดูกันนะครับ พิษณุโลกเมืองสองแควนะครับ เป็นอาณาจักรเก่านะครับ ความรุ่งเรืองในอดีตนะครับ ในอดีตนะครับ พิษณุโลกเมืองสองแควเนี่ยเขามีดีอะไรนะครับ เขามีดีอะไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ จะได้เห็นต่อไปนี้คือของโบราณมากๆเลยนะครับ นี่คือของชาวพิษณุโลกนะครับ เมืองสองแควนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจนะครับ เหรียญนะครับ เก่านะครับ สึกนะครับ แบบนี้นะครับ สตังรูแบบนี้เลยนะครับ เก่าและก็สึกแบบนี้นะครับ เหรียญละนะครับ สามสิบบาทนะครับ เพื่อนๆ เหรียญละ สามสิบบาทนะครับ เหรียญสตังรูโบราณแบบนี้นะครับตามด้วยนะครับ ไม่ได้น้อยหน้าครับ นอกจากของโบราณแล้วนะครับ ก็ยังมีของใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าของใหม่ๆยุคใหม่ๆจะมีอะไรนะครับ เหรียญละ สามสิบ บาท เก่าสึก เก่าสึกนะครับ สภาพชาวบ้านเก็บนะครับ สภาพชาวบ้านเก็บนะครับ เพื่อนๆ เหรียญละนะครับ สามสิบ บาทสวยๆแบบนี้เลยครับ จะมีเหรียญทองแดงครึ่งสตางค์ก็มีไหม ครึ่งสตางค์สึกๆก็มีนะครับเหมาได้เหมานะ อ่ะ กองนี้ติให้เหมา อ่า กองนี้ติให้เหมา ใครติดต่อมาท่านแรกนะครับ ก็จะได้ไปดังนี้เลยนะครับ สอง สี่ หก นะครับ แปด นะครับ สิบ นะครับ สิบสอง สิบสี่ นะครับ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ นะครับ สามสอง สามสี่ นะครับ สามหก สามแปด นะครับ สี่สิบ เหรียญนะครับ ไม่เกี่ยงสภาพนะครับ เห็นไหมครับ ให้เหมาแบบเนี้ย ไม่เห็นลายก็มีนะครับ เพื่อนๆ อ่า ใครจะเหมานะครับ ชุดนี้นะครับ เหมาได้เหมาเลยนะครับ เพื่อนๆ โอเค ต่อกันไปเลยนะครับ สำหรับเหรียญยุคใหม่กันบ้างนะครับ นี่ครับ ในที่สุดติก็ได้มาแล้วนะครับ เพื่อนๆ ในที่สุดนะครับ ติก็ได้มาแล้วนะครับ เหรียญหายากที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็คือ ไหนเอ่ย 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 อุ้ย เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ เหรียญหนึ่งนะครับ หายากมากๆ อ๋อ นี่ไงกระเด็นมาทางนี้ครับ กระเด็นมาทางนี้ก็คือเหรียญสิบบาทนะครับ กาญจนานะครับ ที่สำคัญนะครับ พระเศียรตรงแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆซื้อได้เลยนะครับ เหรียญละ สิบห้า บาทครับ เพื่อนๆ เหรียญละ สิบห้า บาทครับ